อ่ะ อ่ะ อ้าวอันนี้
เข้าไม่ได้นะคะคุณตุ่นปากเป็ด
ถอยได้เลยค่ะคือ
ตอนนี้ท่านประธานมีประชุมสำคัญอยู่ค่ะ
ตลอดเลยอ้าวกี่ครั้งก็บอกว่าติดธุระด่วนติดนัดด่วนไม่ได้มีอะไรในโลกนี้สำคัญที่เหมือนกับลูกป้าทุกคนอีกเหรอ
ก็เหมือนว่าจะหลายอย่างอยู่
อะไรนะ
เปล่านี่คะคุณตุ่นปากเป็ด
อย่ามาเรียกผมว่าตุ่นปากเป็ดเรียกผมว่าปลาติปุส
ค่ะ คุณปลาติปุส
เลยค่ะคิมคุณรู้บ้างไหมว่าตอนนี้ในโซเชียลอ่ะเขาเอาผมมาเม้งฟันกันใหญ่บอกว่าป้าสร้างผมจากของเหลือใช้ ออกลูกเป็นไข่แต่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ไม่มีหัวนมปากกับหางเหมือนเป็ดแต่มีหางเหมือนบีเวอร์แล้วก็มีพิธีขาหากินในน้ำด้วยการตรวจจับคลื่นไฟฟ้า แต่ตัวเสือกเรืองแสงได้เพื่ออะไรวะป้าออกมาคุยกับผมดิจะหนีหน้าผมแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ผมไม่ใช่ลูกป้าหรือไง
คุณปากเป็ด ป้าได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วนะ ช่วยไม่ได้ ท่านประธานคะดูเหมือนว่ามันคงจะถึงเวลาที่ป้าต้องบอกความจริงกับเจ้าแล้ว
คะ ความจริงความจริงอะไร
ความจริง ท่านประธานว่าเจ้าน่ะ
จริง
ไม่ใช่ลูกของป้าหรอก
ไม่จริง ไม่จริงนะทุกสิ่งบนโลกนี้มันล้วนต้องเกิดมาจากป้าไม่ใช่เหรอ ป้าจะบอกว่าผมเป็นเด็กที่ทะลุชั้นบรรยากาศมาเกิดกันเหรอ
เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อราวยี่สิบล้านปีก่อน
ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จผลงานชิ้นเอกของข้าข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่าปลาแสงอาทิตย์โมลาโมลาเอาไปปล่อยลงน้ำดีกว่าท่านประธาน
เอาอีกแล้วนะไอ้แก่ทำอะไรไม่เคยคิดถึงคนที่ต้องมาคอยเก็บกวาดให้ทีหลัง รู้งี้เมื่อล้านปีก่อนกูรับ offer ไปทำงานในนรกสักที
ก็ดูสิของก็ดีอยู่แท้ๆทิ้งทำไมเนี่ย คนที่ไม่รู้จักคุณค่าของข้าวของบ้างเลย
และด้วยความโกรธ เลขาคิมจึงได้ลงมือประกอบเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นขึ้นมาราวกับต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง คืออันที่จริงแล้วเนี่ยเลขาคิมถือว่าทำผิดกฎหนักมาก แล้วตัวหนูเนี่ยก็จะต้องโดนทำลายทิ้งนะ แต่ว่าป้าชอบดีไซน์หนูมากเลยป้าก็เลยปล่อยให้ทุกคนเข้าใจว่าป้านั่นแหละเป็นคนสร้างหนูขึ้นมา
อยากจะขโมยเครดิตลูกน้องมากกว่า
อะไรนะเลขาคิม
เปล่าค่ะไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะถ้างั้น นี่มันก็หมายความว่า
ตุ่นปากเป็ด เรียกแม่เขาสิลูก
ผม ผมไม่เกิดมาจากของเหลือใช้จริงด้วยเนี่ย
ถูก